แวะมาถามลุงบั่นนะครับ เพราะว่าตัวเลขที่เพิ่นให้ไว้นี่เหลืออยู่สองคู่นะครับ พร้อมกับความฝันเพิ่นทันได้ให้ นัดกันว่า 2-3 มื้อก่อนเลขสิออกว่าซั่นจะค่อยมาตามเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวมื้อนี้แอดมินผ่านมาทางนี้ก็สิมาตามตัวเลขนำเพิ่นซะก่อนบ่รู้ว่าเพิ่นอยู่บ่อยู่เดี๋ยวเฮาไป ติดตามนำกันนะครับ
นี่เด้อ
สุดท้ายแล้วสองคู่สุดท้าย
สุดท้ายแล้ว มันจังบ่ได้มาอีก มันจังบ่ได้มาอีก มันบ่จัง
หันมาเอามือมันออกเนาะเขาเจ้าเลย เบิ่งบ่ทัน
มันไกลโพด มันไกลโพดมันเมามือมันออกมือสุดท้ายไปไล่สดมันก็ผู้ท่านก็ท่านผู้บ่ท่านก็บ่ท่าน มันด่วนดีๆมันน่ะมันเจ้าของก็สิไปปลูกมันคนงานก็จ้างมาแล้วมันก็เลยฟ้าว
วันนี้มีเวลา3 มื้อย่างกี่ไร่
ยังสิไล่3 มื้อ ใกล้จะตัวนี้ เอา โอ้มึกตากแดด อ่ะนี่ได้ตัวหนึ่งเด้อบัดนี้
63
63บัดนี้
โอ้
เขามาถามใครลอตเตอรี่ให้
เขามาถามขายลอตเตอรี่ให้
ว่าสิเอา148บ่มี มีแต่841ก็เลยเอา 841ที่จริงว่าสิเอา148เด้
841
ว่าสิเอา184เอาไปซื้อเลขหน้าซะ184เด้อนี่ว่าสิเอาตัวนี้ล่ะนี่
เลขหน้าแม่นบ่
เอาไปซื้อเลขหน้าเอาไปซื้อเลขหน้า
อ๋อเลขหน้า 184โอเคครับ
มันเลย มันบ่มี เนี่ยของอีแกเนี่ยนี่
เดี๋ยวจะขีดอันนี้ไว้ก่อนค่ะนะ
เป็นเป็ดนี่เอาไปที่นี่ก็ได้นี่อย่าลืมแท้ๆนี่ อันนี้มันอายุผู้นี้ นี่
85เนี่ย
58เราได้ 58 อายุเรายาวเราฝันว่าเหล้าส่งไม่ค่อยนุ่ง
อายุหลายยาย
ห้าก้อนก็ฝันว่าซื้อเราไม่ค่อยกินเอาพศเกิดเหล้า07มันเขาก็เลขเจ้าของ07งวดมันหันนั่น
นี่บัตรที่นี่ครบแล้วเด้อครับเด้อ
บอก
ของลุงบั่นนะครับเลขลุงบั่นเพิ่นให้มา63กับ41นะครับ มาเป็น คู่5กับคู่6นะครับ งวด วันที่1กรกฎาคม65นะครับ กัน3ตัวหาเทียบเป็นเลขหน้านะครับเพิ่นว่า184นะครับ
ให้เรียกน้ำชูมือนี่
เพิ่นให้เลขหน้าพร้อม
กันแตก ที่ลอตเตอรี่ไปแล้วก็ค่ามันมีหน้ากันมันได้น้ำเขาได้ไหม
<laughs>
โอ้ยหาไงออกข้างหน้ามันสิว่านะ
เบิ่งให้เป็นแนวทาง บ่แม่นว่ามันสิออกโลดนะครับเบิ่งให้เป็นแนวทางกันประกอบกับความฝันของพี่น้องหรือว่าถือกับพี่น้องมัก ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ
เลขก็นี่ว่าจะเอา604ได้มันบ่มีมันเป็น605 นี่เดี๋ยวเรานี่60แต่ว่าหามันอยู่พี่ธรรมดานี่ 604 841นี่841นี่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 
อ๋อ มันได้มา 41
<laughs> มันได้มา41
อ๋อนี่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ
นี่เป้าหมายก็บ่ได้บ่เคยโดนๆนี่เสียดายเสียคักเสียดายนี่เพิ่นสิซื้อลอตเตอรี่ได้นี่
ครับ
เขามาคุ้มขายให้ซื้อนี่ <laughs>
มาคุ้มค่าให้ก็เลยเอา
ก็เลยเอา
มันก็บ่แน่เด้หาเที่ยเพิ่นเอาโชคลาภมาให้เนาะ
ด้วย มันคือเที่ยวนั้นนี่ติ คือเที่ยวนั้นผ่านตัวเดียวเนาะ อ่ะซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง คนละพี่น้องรวยก็รวยน้ำดอก ไม่อย่างจักเม็ด
บ่เป็นหยังคัน
เออ
ว่าถ้าเพิ่นโชคดีเพิ่นมีน้ำใจอยู่แล้วพี่น้องในช่องของเฮาเพิ่นเป็นคนมีน้ำใจตัว
<laughs> เออ
เพิ่นก็บ่ได้ว่าสิเบิ่งเอาซื่อๆเด้
มันบ่ได้ซื้ออันนี้
เพิ่นเอาไปลงทุนเพิ่นโชคดีเพิ่นก็มีน้ำใจกับ ทางผู้ให้อยู่
โดนๆนี่จังซื้อเที่ยนึงนี่สิบอกให้เด้อ
โดน
<laughs> วานพอแห้งอะเด้นี่ มันท่วม
ซื้อใบหนึ่งนี่พอแห้งเลยขนหัวตั้งว่า
อะไรนะ
<laughs> ผมตั้งพอแห้งนี่ผมก็งอนติ <laughs> เพิ่นบ่มักลงทุนนะครับแต่ว่าเพิ่นบอกได้เพิ่นเฮ็ดตัวเลขแนวทางให้ได้แต่ว่าเพิ่นบ่มัก
เฮ็ดแต่เบียกกันแล้ว
ลงทุนปานใดนะครับ เสียงเด็กน้อยก็เข้า พี่น้องก็จะฟ้าอยากไล่เด้อ เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องนะครับผมเบิ่ง ตัวเลขแนวทางอีกเทื่อนึงของลุงบั่นครบ6ตัวแล้วนะครับ
ใกล้มือแล้วใกล้มือแล้ว
พี่น้องบ่ต้องเบิ่งเอาเด้อส่วนทางพี่นะครับเบิ่งเอา6คู่นี่อยู่ในวงกลมนี่นะครับนี่ พี่น้องหลายท่านหลายคนก็คอมเมนต์มาว่ามันหลายเกินว่าซั่นเอา เบิ่งเอา6คู่ครับมี6คู่นะครับคงสิเปลี่ยนผู้ติดตามใหม่เนาะตอนผู้บ่รู้จัก
อัน ขออธิบายนำแน่อันที่หลายก็คือว่าเอาสมมติว่า
นะครับ
เจ้าอาจจะบังเอิญไปได้ศูนย์มานี่
ได้หลักศูนย์มาเตี้ย
ได้ศูนย์มาจะเอาหยังใส่ เจ้าจะไปถามไปได้หกมาเนี่ยเอาหกหยังใส่ จังก็จังผมให้ดิผมให้64
ก็เลย เฮ็ดหลักให้
เฮ็ดหลักให้
เฮ็ดหลักเป็นหลักให้อ่ะนี่คือตัวไส้คันได้ศูนย์มานี่คือตัวไส้
อันนี้รักษามันแค่นี้นี่มันหน่อยลงหน่อยลงเพราะว่าเลขมันมีอยู่7
มันก็น้อยลง
ตัว
นี่นะครับ
เพราะว่าเป็นอย่างที่7 ตัวมันออก7 มือ
ครับ เอาไฟได้เกียรติมือนี่แหละ
เนี่ยออกไปใน7 มือเนี่ยในไพ่นี่ล่ะ 100% มันไปแล้วนี่3 มันไปได้
ครับ
70% นี่ที่บ่ค่อยถึงมันนี่มีนี่ออกไปแค่ 3% นี่
เอาครับ แคปหน้าจอเอาไว้นะครับเด้อ
10%
นะครับแคปหน้าจอเอาไว้ มาเทียเป็นโชคลาภ นะครับเพราะว่าลุงบั่นเพิ่นก็เข้ามาตลอดนะครับ เข้ามาตลอดงวดวังยานั่นก็เข้า07นะครับ 907แอดมินก็เลยมาตามพี่น้องอีกเพราะว่าพี่น้องก็เรียกร้องมาเสียเหลือเกินนะครับ
นี่เนี่ย มันเหลือมางวดก้อนนี่
โค้งสุดท้ายของลุงบันนะครับ
นี่มันเหลือมานี่มา 29นี่
ครับ
นี่ว่าเดี๋ยวลงเสือนี่นี่งวดว่าหันนี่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 
แต่ว่าสั้นเขาบนเขาล่างกันวะ
นี่เห็นว่าเดี๋ยว29นี่นี่
ครับ
มันเอา27ซะนี่เราตัวพี่ซะมันเอาตัวนี้
อ๋อ มักหลักสองอยู่เตีย
งวดที่ผ่านมามันมาลักสองอยู่
มาหลักสองอยู่ ให้พี่น้องพิจารณาเบื้องนะครับ18 31 63 64 85แล้วก็41นะครับ ส่วนเพิ่นว่า3ตัวนี้เพิ่นว่าอาจจะเป็นเลขหน้าได้นะครับ เป็นเลขหน้าหรือเลขหลังก็เป็นได้คือเก่านั่นล่ะไป
คือได้ก็บ่ขาดทุนดอก
นะครับ เพราะว่ามันบ่มีผู้ใดฮู้ว่าสิออกตัวใดมาตัวใด
แม่ละ80 บาทเนาะ
<laughs> พิจารณาเบิ่งครับพิจารณาเบิ่ง จังใดก็ขอให้เป็นโชคลาภของพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ นี่เพิ่นจับออกมาให้แล้วคัดมาให้แล้ว งวดมึงหันเนาะ สิใส่บ้านเลขที่บ้านไหม
เรียกบ้านเลขที่บ้าน
ป๊อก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 นะ นี่เด้อตัวนึงว่าสั้นแม่นี่ลี <laughs>
29แม่นนี่ดีเนาะออก 92เนาะ
ออกเป็นตัวกลับกันซ้ำโอ้
เพราะว่าผมให้ไป4คู่07ให้ตะกอนเลย
ให้ 07 มา
ให้ตะกอนเลย จะ
รอบ
ก่อนงวดว่าหันรอบแรกมารอบสองก็จังซี่ล่ะ
แรก ร อบสองก็มาเพิ่มอีก2คู่ แต่ไปถือชุดแรก เป็นแนวทางของลุงบันเพิ่นนะครับ ก็บ่มีผู้ใดฮู้ดอกว่ามันสิออกตัวใด
ง่ายบ่ล่ะเนาะ
มีแต่การคาดการไว้แล้วก็คำนวณออกมา
อันนี้มันควรคำนวณ
เป็น แนวทาง
คือคำนวณตามหลักมันควรจะเป็นที่ครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดมา เพิ่นก็ว่าจังซี่แต่ไอ้ที่ให้หกคู่เนี่ยไปนี่คือความเห็นของผมเองแต่เลขที่เฮ็ดคู่มานี่ทั้งหมด21คู่นี่มันมีสิทธิ์ที่ออกเบิด
ครับ อ๋อครับ
มีสิทธิ์ที่ออกเบิดบัดนี้ผมเลือกให้เด้นี่
ครับ
ในเส้นของผมนี่ในความคิดของผมนี่ผมเลือกให้6คู่
อัน6คู่นี่เลือกออกมาตามความรู้สึก
ตามความรู้สึกของเจ้าของคิดว่ามันควรจะเป็น
ว่า มันน่าจะมามันน่าจะเป็นเตีย
มันจะ น่าจะมาจังซี่แต่บาดนี่บังเอิญมาผมเลือกมานี่จักงวดแล้วมันไหลมานี่หลายงวดแล้วเด้
รายงวดแล้ว
ผมก็บ่ซื้อผมเป็นคนบ่ค่อยซื้อ
เป็นคนให้
ผม คันผมเป็นคนให้ แต่ว่าบัดนี้ สิรับหรือบ่รับก็แล้วแต่ผู้อื่นสิให้แต่ผมไปซื้อนั่น
อ๋อ
ย่ามันบ่ออก พี่น้องซื้อซะ
<laughs> แต่ว่ามันมาแบบนี้ล่ะสูตรมันก็มาแบบนี้
มันมาแบบนี้ล่ะมันมาแบบนี้สูตรมาแบบนี้
เป็นคนบ่มักซื้อ
คือบอกแบบว่า
บ่มัก ลงทุน
บ่ กะไปพิจารณาญาณพิจารณาญาณเบิ่งว่าการเบิ่งว่า เพื่อความกูเอาตัวนี้ละเว้ยอันนี้ก็มีอยู่จังซี่นะเพื่อความมั่นใจ
ครับ เอาสั่งเอาไว้แต่เปรียบเทียบเพื่อสั่งความมั่นใจให้เจ้าของเนาะ
เปรียบเทียบ เขาไปท่าคงไม้เขาไปจุดบังคุเขาไปไต่เทียนใส่ แม่ว่าซั่น
แม่นอยู่แม่น
เขาก็มามันคือกันมันก็ลองมันก็น่าว่าซั่น จักใบจักใดไปซั่นตัว
มื้อนั้นก็มาซองต้นกล้วยกับแม่กระจ้ำ แม่กระจำเพิ่นมักไปหาซองเลข
อ่า
แม่กระจำนี่
อ่าอ่าอ่าแม่ก็เจ้า
นั่นล่ะ
อ่า
เพิ่นก็เห็น มาบ่ทันเพิ่น
เออ
มาฮอดเพิ่นว่าแล้วแล้วว่าซั่นไปเบิ่งเอาโลดว่าซั่นว้ายอยู่บ่ถ่าลูกน้องเนาะบัดทีนี้ว่า <laughs> นัดกันอย่างดี
เอิ้นใจแต่นั้นได้หลายปานใดพ่ออีน้องแต่วันว่าเมื่อนั้นว่า โอ้ยบ่ได้ได้ป้าว่าใครเลยซื้อกันเนาะ ว้ายพะนะ อืม
เอาพิจารณาเบิ่งครับขอให้พี่น้องโชคดีโชคมานสุขุสุขคน ร่ำร่ำรวยๆเด้อครับเด้อให้ถูกหวยนำกันเมื่อสุขุสุขคน ในวันที่1กรกฎาคม2565เด้อครับเด้อ โชคๆมันๆครับสวัสดีคร
โชคดีโชคัดี
บ